สวัสดีฮะยินดีต้อนรับสู่ Auto Info Review นะฮะคราวนี้บรรยากาศของเราเนี่ยค่อนข้างจะแตกต่างกว่าทุกทีนะครับเรามาอยู่กลางป่าที่เขาใหญ่นะครับ รถที่เรานั่งมาครั้งนี้คือ Suzuki XL7 นะครับเส้นทางนี้ผมจะบอกว่าการมาเขาใหญ่นี้ไม่ได้ยากเย็นอะไรนะแต่ผมอยากจะบอกว่ารถคันนี้มีจุดเด่นมากมาย แล้วก็มีความหลากหลายในการขับเคลื่อนนะครับจะเป็นไงเรามาลองย้อนดูกันเลยครับ ส่วนหน้าของ XL7 มีความแตกต่างจาก Ertiga ดูคมเข้ม นอกจากนี้รอบตัวรถถูกเสริมชุดตกแต่งตัวถัง รวมถึงราวหลังคาสำหรับการใช้งานที่หลากหลายยิ่งขึ้น เสริมด้วยมาดของตัวลุย ล้อแม็กลายเฉพาะของรุ่น XL7 มีขนาด 16 นิ้ว ห้องโดยสารมีการตกแต่งที่ดี วัสดุที่ใช้ดูลงตัวพวงมาลัยทรงสปอร์ต เบาะนั่งด้านหลังกว้างขวาง สามารถปรับเอนได้ และยังมีช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารบนเบาะแถวหลังทั้งสองแถวให้ความเย็นทั่วถึง เบาะแถว 3 มีพื้นที่พอเพียง หากต้องการพื้นที่เก็บของเพิ่มเติม สามารถพับเบาะลงมาได้ ได้เวลาทดลองขับกัน เราใช้เส้นทางจากในเมืองมุ่งสู่ถนนมิตรภาพ โดยมีจุดหมายที่บริเวณเขาใหญ่สำหรับถนนทางเรียบเรามีความรู้สึกว่าสมรรถนะของตัวรถมีความเหมาะสม ขณะที่ระบบรองรับมีความนุ่มนวลผสมความหนึบที่พอเหมาะ ตัวรถแทบไม่มีอาการโคลงแม้นั่งโดยสารกันมา 4 คนในรถก็ตาม การทำความเร็วช่วง 100 ถึง 110 กิโลเมตรต่อชั่วโมง การขับขี่ยังคงไหลลื่น ไม่เน้นความหวือหวาแต่ไปได้สบายๆสำหรับ XL7 คันนี้ ในแง่การใช้งานทางเรียบขับทางไกล Crossover รุ่นนี้รองรับได้อย่างดีไม่มีปัญหา ขับมาเพลินๆก็เข้าสู่เขตเขาใหญ่ การโดยสารไม่น่าเบื่อแต่อย่างใด จากระบบความบันเทิงที่รองรับแอปพลิเคชันจากมือถือได้ สามารถใช้งานแผนที่ออนไลน์ หน้าจอมีความคมชัด การตอบสนองขณะสัมผัสหน้าจอมีความไหลลื่น และยังรองรับไฟล์ความบันเทิงจาก Thumb Drive ได้อีกด้วย เราแวะเติมพลังกันเล็กน้อยที่ร้านอาหาร Master Seno สไตล์เก๋ไก๋ เชื่อว่าเป็นหนึ่งในจุดที่หลายคนต้องมาแวะเวียนที่เขาใหญ่แห่งนี้ เพิ่มพลังกันแล้วได้เวลาเดินทางกันต่อ แต่ทางผู้จัดงานมีเซอร์ไพรส์กันเล็กๆสำหรับการเดินทางในครั้งนี้กับการออกนอกเส้นทางเล็กน้อย เพื่อพิสูจน์อีกหนึ่งคุณสมบัติของ XL7 เราพบว่าช่วงล่างที่ถูกยกสูงขึ้นมาประกอบกับระบบรองรับที่ถูกปรับแต่งมาอย่างดีทำให้ตัวรถลุยได้ดีเกินคาด ยังควบคุมได้อยู่มือไม่โคลงจนเกินไป ในกรณีที่เกิดเหตุไม่คาดคิดขณะแล่นอยู่แล้วเจอหลุมบ่อกระทันหัน ตัวรถก็ไม่เสียการทรงตัวมากนัก แม้ใช้ความเร็วค่อนข้างสูง อย่างไรก็ตามเนื่องจาก XL7 ไม่ใช่รถลุยเต็มตัว การขับแบบค่อยเป็นค่อยไปบนทางขรุขระจะมีความปลอดภัยมากกว่า หากใช้ยางที่เผื่อเหลือการลุยมากกว่านี้อีกสักนิดจะช่วยให้การลุยทางขรุขระหรือทางฝุ่นทำได้มั่นใจยิ่งกว่า และทั้งหมดนี้ก็คือการเดินทางกับ Suzuki XL7 ของเรา ก่อนจะมาถึงจุดหมายที่ Campfire Cafe กับไลฟ์สไตล์ของคนที่รักชีวิตกลางแจ้ง โดยรวมแล้วการขับเคลื่อนของ XL7 ทำได้สบาย แม้โดยสารกันมา 4 คนบนรถ การเข้าโค้งต่างๆ มีความมั่นคง ควบคุมง่าย ขับทางไกลได้ดีมาก นอกจากนี้ยังรองรับการขนสัมภาระเพิ่มเติมจากการติดตั้งราวหลังคามาให้ เพิ่มความอเนกประสงค์อย่างได้ผล ในรุ่นปกติก็มีรูปทรงที่สวยลงตัวอยู่แล้ว มีความเป็น crossover เต็มเปี่ยม การใช้งานที่หลากหลายตามที่กล่าวมา Suzuki XL7 รุ่น GLX ย่อมเยาวกว่าคู่แข่งประเภทเดียวกันหลายเจ้า ระบบรองรับที่ปรับแต่งมาอย่างดี มีความสูงที่พอเหมาะ และยังผสมความสปอร์ตเอาไว้ในตัวอีกด้วย ฟันธงได้เลยว่าจะทางเรียบหรือทางลุย Suzuki XL7 คันนี้รองรับได้สบาย เป็นอีกหนึ่งทางเลือกของผู้ที่ต้องการความหลากหลาย ภายใต้ราคาที่เหมาะสม